สวัสดีครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่กับช่องเดียวหงายหลังครับผมมาพ้อกันตอนแลงๆนะครับผมกับเมนูอีสานอีสานบ้านเฮานะครับ ก็มีตำบักแตงนะครับแล้วก็ ปิ้งไก่ครับผมกับไก่น่องไก่ครับผมนี่ครับแล้วก็มี ผักนะครับผมก็จะเป็นผักกาดนะครับนี่ครับผม มาเด้อครับผมพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันนะครับผมแล้วก็มีนะครับผม ข้าวเต็มกองเลยครับผมมามามา แซ่บๆนำผมนะครับเด้อ ครับผมซดตำบักแตงก่อนเลยครับ อืม อืม ก็มีผักครับผม น่องไก่ครับผม มาเด้อครับพี่น้องครับ ครับเราอยากกินข้าวครับแตงพระเขาพระหนามมากินด้วยกันครับผม ตำบักแตงครับผม อืม บรรยากาศตอนแรกๆนะครับผมประมาณสี่โมงนะครับผม อืมก็สิมาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับทุกๆคลิปครับผม ใครมักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผมถ้ามักอีหลีก็กดติดตามให้พุ่นนะครับผม ครับผมน่องไก่กรอบๆครับ อืม บรรยากาศเป็นบ้านนะครับผมเล่าเก่าแล้วนะครับผม ผมคือ ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับผมกลับมาจากโรงเรียนก็ไปเปลี่ยนสูทนะครับผมแล้วก็ใส่สูทเล่นนะครับผม บรรยากาศตอนแดงๆครับผมแดดส่องครับผม มาเลยครับผมมากินข้าวน้ำผมครับผม ขออยากกินน้ำไหมครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม เอ่อ ไผที่บ่ได้เบิ่งคลิปเมื่อวานนะครับผมก็กดเบิ่งได้ด้วยครับที่รูปตัวไอนะครับผม คลิปเมื่อวานน่ะก็จะเป็นผัดมาม่านะครับผม <coughs> ไผยังบ่ทันได้ไปเบิ่งก็กดปุ่มไอนะครับผมไอนะครับผม <coughs> ตำแตงครับผม ตำบักแตงแซ่บๆครับผมนะครับ สูตรบ้านๆเฮาเลยครับผม ใครอยากจะติดตาม Facebook ผมนะครับผม ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผมผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม กดติดตามช่องผมนะครับโอ้ไม่มาแมนครับ Facebook นะครับ Facebook จอนโตนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม เขากล้องไงครับผม ครับปีกไก่ครับ ปีกไก่กับตำแตง กินข้าวแลงครับผม นะเด้อครับไปอ้ายน้องๆครับผม นี่ครับ ผู้ใหญ่ดักให้ผม เฮ็ดคลิปต่อไปเป็นคลิปหยังก็เมนูอาหารนะครับ อยากให้ผมเฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม แล้วสิจัดให้ตามคำ เอฟ ซี ขอนะครับผม นี่ครับ ปีกไก่ครับ ยำตำแตงครับผม อืม น้ำหมดพอดีครับผม เอาละครับผม ครับนี่ครับผม ทำสุดท้ายครับผม ขอมอบข่าวให้ เอฟ ซี ครับผมน้องๆครับผม ไอ้อ้ายผมนะครับผม นี่ครับผม นะครับผม คลิปก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผม ให้มากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจที่ทำผมทำคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ